สนับสนุนโดย CDT Mega Sale 2024 มหกรรมลดทั้งตึก 10-14 ธันวาคม ที่ตึก CDT ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะได้มีการประชุมคณะกรรมการจังหวัดสมุทรสาคร หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 11/2567 ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการประชุมนัดแรก ที่มีนายนริศ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานในการประชุม หลังจากที่ได้เดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ยังได้มีการแนะนำหัวหน้าส่วนราชการที่ย้ายมาทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครอีก
หนึ่งสองสาม
7 คนด้วย เริ่มต้นทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวในหัวข้อสร้างสุขปลอดภัยไร้ความรุนแรงด้วยการติดเข็มกลัดริบบิ้นสีขาวให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้เข้าร่วมประชุมทุกคนจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้มีการแนะนำตนเองพร้อมกับพูดถึงแนวทางการทำงานที่ต้องทำจริงและ 3 เรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการทันทีคือเรื่องแรกคือความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนพระรามที่ 2 ในช่วงที่มีการก่อสร้างแม้ว่าจะมีการก่อสร้างอยู่แต่ทุกอย่างจะต้องเป็นระเบียบไม่มีสิ่งกีดขวางการจราจรบาริเออร์จะต้องตั้งอยู่ในพื้นที่ไม่ออกมาล้ำแนวถนนมากเกินไปรวมทั้งแสงไฟส่องสว่างตามจุดต่างๆต้องมีอย่างเพียงพอให้ประชาชนได้มองเห็นตลอดและจะต้องไม่มีวัสดุสิ่งตกหล่นไม่มีสิ่งสกปรกอยู่บนพื้นผิวจราจรต้องสัญจรได้อย่างปลอดภัยและสะดวกเรื่องที่2นะคะความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองโดยขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกพื้นที่ช่วยกันดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยไม่มีสิ่งกีดขวางทางเท้าฟุตบาทต้องเดินได้เกาะกลางถนนต้องปลอดภัยไม่มีสิ่งบดบังพื้นที่สาธารณะต้องสะอาดไม่มีขยะริมถนนดังนั้นท้องถิ่นต่างๆต้องสำรวจและแก้ไข ส่วนเรื่องที่3นะคะคือเรื่องการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวเน้นแก้ปัญหาในกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรวมทั้งกลุ่มต่างด้าวที่เข้ามาตั้งตนเป็นผู้มีอิทธิพลในชุมชนต่างๆอีกทั้งตามโรงเรียนต่างๆนั้นซึ่งเป็นนักเรียนในประเทศไทยก็จะต้องมีการร้องเพลงชาติไทยและประดับธงชาติไทยเท่านั้นโดยจะมีการตั้งคณะทำงานทั้ง3ด้านให้มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในคณะทำงานและจะต้องมีการติดตามแผนการดำเนินงานในทุกเดือนต้องมีความคืบหน้ามารายงานในที่ประชุมส่วนประเด็นถัดมาค่ะคือเรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดและการจัดระเบียบของสังคมซึ่งจังหวัดสมุทรสาครมีชุดปฏิบัติงานในด้านนี้อยู่แล้วก็จะต้องมีการดำเนินงานอย่างจริงจังในทุกพื้นที่รวมทั้งตามสถานบันเทิงต่างๆที่จะต้องไม่มีเรื่องของยาเสพติดเข้าไปพัวพันเปิดบริการได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายและมีความปลอดภัยหลังจากชี้แจงเรื่องเร่งด่วนแล้วนะคะส่วนราชการต่างๆก็ได้มีการรายงานผลการดำเนินงานทั้งเรื่องน้ำท่วมขังน้ำทะเลหนุนสูงพร้อมแผนการแก้ปัญหาที่ได้วางไว้แล้วสุดท้ายทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสาครก็ได้เปิดตัวน้องสาคอนนะคะมัสคอตประจำจังหวัดสมุทรสาครในที่ประชุมครั้งนี้อีกครั้งค่ะ